สวัสดีครับท่านผู้ชมและนักศึกษาทุกท่านขอต้อนรับท่านเข้าสู่รายการรอบรู้กับมสธ.รายการที่นำเสนอเรื่องราวข่าวสารความเคลื่อนไหวของมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชเป็นประจำทุกสัปดาห์นะครับ สำหรับเรื่องราวดีๆที่นำมาฝากวันนี้นะครับก็เป็นเรื่องของการแนะนำหลักสูตรฝึกอบรมซึ่งมีชื่อว่าการพัฒนาบทเรียนภาษาอังกฤษสำหรับครูมัธยมแหมฟังจากชื่อแล้วน่าสนใจมากๆทีเดียวนะครับบุคลากรทางการศึกษาและครูมัธยมไม่ควรพลาดอย่างยิ่งครับซึ่งวิทยากรที่ท่านให้เกียรติมาร่วมรายการแล้วก็แนะนำหลักสูตรดีๆวันนี้ท่านก็เป็นผู้ช่วยศาสตราจารย์ประจำสาขาวิชาศึกษาศาสตร์มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชท่านนี้ก็คือผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์อารีรักษ์มีแจ้งครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีค่ะ
อาจารย์ครับเริ่มแรกต้องถามอาจารย์ก่อนเลยว่าการเรียนการสอนภาษาอังกฤษของนักเรียนมัธยมปัจจุบันนี้เขาเป็นยังไงกันบ้างครับ
ก็เอ่อในระดับมัธยมนะคะก็ก็เหมือนกับระดับเอ่อประถมก็คือเราจะสอนแบบบูรณาการนะคะเน้นทั้งฟังพูดอ่านเขียน
ครับ
แต่ว่าความแตกต่างก็คือว่าถ้าเด็กเอ่อประถมอย่างเงี้ยเนื่องจากเด็กเล็กอะนะคะเพราะฉะนั้นเนื้อหาเนี่ยจะน้อยค่ะแต่จะเน้นกิจกรรมนะคะที่เอ่อส่วนใหญ่จะเป็นกิจกรรมเพื่อให้เด็กมีความสนุกสนานหรือก็เพลิดเพลินในการเรียนซึ่งจะทำให้เขามี
ครับ
เจตคติที่ดีต่อการเรียน แต่พอเด็กโตขึ้นเนี่ยมัธยมมันก็จะมีเนื้อหาที่เพิ่มขึ้นนะคะแต่กิจกรรมก็เช่นเดียวกันเราก็ต้องมีกิจกรรมทางภาษานะคะเพื่อให้เขาฝึกฝนการใช้ภาษาแล้วก็เพื่อสร้างเจตคติที่ดีต่อการเรียนภาษาเช่นเดียวกันแต่ว่ารูปแบบของกิจกรรมอะค่ะเด็กประถมกับเด็กมัธยมก็จะแตกต่างกันเพราะว่าบางกิจกรรมเนี่ยเราบางทีเราใช้กับเด็กประถมใช่ไหมคะร้องรำทำเพลงถ้าอาจารย์เห็นอาจารย์จะจะเห็นว่าในห้องเรียนของเด็กประถมอะนะคะจะเป็นร้องรำทำเพลงแต่ว่าพอเด็กมัธยมอะถ้าเรามาใช้กิจกรรมแบบนั้นน่ะมันก็จะไม่ได้ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะมีความแตกต่างในเรื่องของของกิจกรรมค่ะ
ครับ ฮะ ฮะ อืม อ๋อ
ค่ะ
นะฮะฟังดูแล้วเรื่องรูปแบบน่าสนใจนะครับแล้วก็เด็กเนี่ยเดี๋ยวนี้เขามีเขาเรียกว่าทักษะนะทั้งฟังอ่านเขียนเนี่ยการเรียนของเด็กมัธยมนี้ต้องสอนทักษะเหล่านี้ไปพร้อมๆกันไหมครับ
ค่ะ ก็ถ้าในระดับมัธยมอะนะคะ
ครับ
เเราก็ในเขาจะมีวิชาหลักนะคะวิชาหลักเราเรียกว่าวิชาหลักเนี่ยก็จะสอนแบบบูรณาการค่ะทั้งฟังพูดอ่านเขียนไปด้วยกันแต่อย่างไรก็ตามในในโรงเรียนทั่วไปนะคะเขาก็จะมีวิชาเสริมค่ะซึ่งซึ่งอันนี้แล้วแต่เลยว่าเขามองเห็นว่าเขาอยากจะพัฒนา เอ่อเด็กทักษะใดทักษะหนึ่งนะคะเช่นบางบางที่เนี่ยเขาก็จัดเป็นรายวิชาเสริมเนี่ยจะเป็นเอ่อฟังพูด
ครับ
เขาเพราะเขามองว่าในห้องเนี่ยแค่ไม่กี่ชั่วโมงเนี่ยเด็กอาจจะพูดไม่พอใช่ไหมคะเขาก็ไปจัดวิชาเสริมให้ค่ะฟังพูดหรือว่าบางบางที่ก็เป็นอ่านเขียนอันนี้โรงเรียนมีอิสระที่จะจัดรายวิชาค่ะ
อ๋อ นะฮะ ก็เห็นว่าสมัยที่ ที่ผมยังเรียนมัธยมอยู่นะเอ่อ
ค่ะ
คุณครูเนี่ย เอ่อ มักจะเน้นในเรื่องของ conversation นะ
ค่ะค่ะ
อยากให้พูดให้ได้ แบบว่าพูดแล้วอย่าอาย อะอันนี้ก็คือเป็น
ค่ะ
เป็นการสอนทั่วๆไปใช่ไหมครับ ที่ต้องเน้น
คือคือว่าปัจจุบันเนี่ยเราเราพูดว่าแนวการสอนภาษาเนี่ยนะคะเราเน้นเรื่องของการสื่อสารเพราะฉะนั้นพอเราพูดถึงการสื่อสารปุ๊บเนี่ยคนส่วนใหญ่ก็จะมองว่ามันคือการฟังพูดใช่ไหมคะแต่จริงๆแล้วเนี่ยมันมันทั้งสี่ทักษะแต่ว่าสิ่งที่เราเห็นเนี่ยในในปัจจุบันเนี่ยที่เป็นแนวคิดของการสอนภาษาเพื่อการสื่อสารเนี่ยเราจะเห็นว่าเด็กเนี่ยทักษะที่เด็กพัฒนาขึ้นอย่างชัดเจนถ้าเทียบกับสมัยก่อนนะคะก็คือ
ครับ ครับ ครับ
เด็กเนี่ยจะพูดภาษาอังกฤษได้ดีมากขึ้นนะคะคือกล้าพูดมากขึ้นนะคะถ้าเทียบกับอดีตนะคะสมัยที่เรียนเป็นเด็กเนี่ยนะคะแต่ว่าถ้าถ้าสิ่งที่จะอ่อนของเขาก็คือว่าบางทีครูเนี่ยไปสอนที่เน้นเรื่องของการฟังพูดนะคะก็อาจจะเรื่องของการเขียนเนี่ยค่ะ
อืม ครับ ครับ
ซึ่งถ้าเรามาดูเนี่ยบางทีเนี่ยเด็กพูดได้นะคะแต่ถ้าถ้าเราฟังดีๆเนี่ยเราจะเห็นว่าบางทีเขาพูดไม่ถูกไวยากรณ์หรอกค่ะเพราะว่าเนื่องจากว่าบางทีครูสอนแล้วเนี่ย
ครับ อืม
เอ่อการพูดเนี่ยเวลาพูดพูดผิดพูดถูกมันพูดแล้วมันก็ลอยลมไปใช่ไหมคะไม่มีหลักฐาน
ครับ อา
ค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่ที่สอนเนี่ยถ้าครูไม่เน้นว่าหลังจากเด็กพูดแล้วก็ต้องเขียนด้วยเนี่ยก็จะทำให้เขาอาจจะด้อยในเรื่องของไวยากรณ์นะคะแต่สามารถพูดในแง่ของการสื่อสารพูดได้ค่ะ
ครับ ครับ
ค่ะ
แหม ถ้า ถ้าว่าไปเนี่ยเรื่องทักษะการเขียนนี่ก็เป็นเรื่องยากที่สุดแล้วมั้งครับ
ค่ะค่ะใช่ค่ะหลายคนบอกว่าเขียนนี่ยากมาก
อ๋อ
ค่ะเพราะว่าถ้าถ้าทักษะอื่นเนี่ยมันคนอื่นไม่เห็น
ครับ
ใช่ไหมคะหรือว่าบางทีพูดเนี่ยพูดเสร็จแล้วเนี่ยไม่มีใครจำได้ใช่ไหมคะเพียงแต่จะจำเนื้อความที่พูดได้แต่ไม่มีใครไปนั่งวิเคราะห์ภาษาที่พูดว่าเอ๊ะเขาพูดผิดพูดถูกใช่ไหมคะนอกจากว่าคนที่อยู่ในแวดวงภาษาด้วยกันเนี่ยก็จะฟังแล้วก็จะรู้พูดผิดพูดถูกใช่ไหมคะ
ครับ อา
เนี่ยค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยเนี่ยก็เลยทำให้บอกว่าทักษะเขียนค่อนข้างจะยาก
อา นะครับ แหมน่าสนใจทุกทักษะเลย
ค่ะ
อะ ถ้าพูดถึงเรื่องของหลักสูตรนี้นะครับ
ค่ะ
ที่ มสธ. จัดขึ้นมาเนี่ย จริงๆแล้วไม่ใช่ครั้งแรกนะ นะครับเป็นหลักสูตรที่น่าสนใจมาก
ค่ะค่ะ
แล้วก็จะมีการจัดขึ้นมาครั้งนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับ
ค่ะ
อยากจะถามความเป็นมากันสักหน่อยหนึ่งนะครับ ว่าความเป็นมาเป็นยังไงบ้างครับ
ค่ะก็เอ่อที่จริงหลักหลักสูตรเนี้ยนะคะเรียนมองว่าเอ่อสิ่งหนึ่งที่ครูภาษาอังกฤษควรจะมีก็คือความสามารถในการพัฒนาบทเรียนของตัวเอง คือปัจจุบันเนี้ยครูส่วนใหญ่นะคะจะไม่ได้พัฒนาบทเรียนของตัวเอง
ครับ
ก็คือเอ่อจะไปซื้อหนังสือแบบเรียน
อืม
ตามที่สำนักพิมพ์เขาเอามาจำหน่ายอะนะคะแล้วแต่เอ่อหนังสือพวกนี้ก็ได้รับอนุญาตแล้วนะคะให้ใช้ในโรงเรียนได้แต่ว่าจริงๆถ้าเราพูดถึงหลักสูตรของอ่าหลักสูตรแกนกลางของการศึกษาขั้นพื้นฐานเนี่ยเขาไม่ได้กำหนดนะคะว่าครูอะจะต้องใช้หนังสือแบบเรียน
ครับ
เขาแค่ในหลักสูตรเนี่ยเขากำหนดแค่มาตรฐานกับตัวชี้วัดเฉยๆค่ะ
อืม ครับ
ครูภาษาอังกฤษเนี่ยสามารถดูจากมาตรฐานนะคะเช่นเขาจะบอกกว้างๆอะค่ะเช่นเด็กสามารถอ่านนิทาน
อา
และก็ตอบคำถามได้ใช่ไหมคะ
ครับ
ซึ่งแค่ตรงนี้ค่ะครูเนี่ยมีอิสระนะคะเขาบอกแค่ว่าอ่านนิทานเพราะนั้นน่ะครูไปคิดเองว่านิทานอะไรเรื่องไหนจะเหมาะกับเด็กของตัวเอง
อืม ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยครูไปเลือกได้ค่ะทุกโรงเรียนไม่จำเป็นต้องสอนนิทานเรื่องเดียวกันแต่เกิดจากการที่ครูพิจารณาว่าเรื่องไหนจะเหมาะกับเด็กของตัวเองแล้วก็เด็กจะสนใจใช่ไหมคะอย่างเช่นถ้าอาจารย์อย่างเงี้ยเออสอนเด็กในเมืองใช่ไหมคะ
อืม ครับ
ก็อาจจะไม่ไม่เอาเอ่อนิทานประเภทเจ้าหญิงซินเดอเรลล่าอะไรเงี้ยมาเพราะว่าเด็กส่วนใหญ่จะรู้แล้ว
<chuckles> อ๋อรู้แล้วครับ
ใช่ไหมคะอาจจะไม่น่าสนใจสำหรับเขาแล้วใช่ไหมคะเพราะนั้นเนี่ยแต่ละที่มีสิทธิ์ที่จะเลือกสื่อของตัวเอง
ครับ อืม
แต่เนื่องจากว่าอาจารย์หลายท่านเนี่ยเขาอาจจะไม่มีความรู้ในเรื่องของการพัฒนาบทเรียนอะไรของตัวเองอะนะคะ
ครับ
ก็เลยไปใช้หนังสือเรียนทีนี้พอหนังสือเรียนมันก็มีอยู่เรื่องเดียวใช่ไหมคะแล้วก็ใช้กันหมดทั่วทุกคนใช่ไหมคะถ้าเราทำตามหนังสือเรียนใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราพบก็คือบางทีเนี่ยหนังสือเรียนที่ใช้มันมีเนื้อหาที่ถ้าพูดง่ายๆคือไม่ไม่ถูกใจใช่เลยสำหรับครูใช่ไหมคะแล้วก็ไม่ถูกใจสำหรับเด็กด้วยอย่างเงี้ยค่ะเพราะนั้นเราเป็นครูเนี่ยถ้าถ้าเราจะใช้หนังสือเรียนแบบคัมภีร์คือหนังสือเรียนว่าอะไรเราทำตามอย่างเงี้ยมันก็อาจจะไม่ไม่น่าสนใจทำให้การเรียนการสอนของเราเนี่ยขาดขาดเสน่ห์อะค่ะคือไม่สามารถสร้างแรงจูงใจให้เด็กเนี่ยอยากที่จะเรียนได้ใช่ไหมคะเพราะนั้นเนี่ยครูเนี่ยถ้ามีความรู้ในเรื่องของการพัฒนาบทเรียนเนี่ยก็จะมาช่วยนะคะปรับมาค่ะคือไม่ได้หมายความว่าเราจะไม่ใช้หนังสือแบบเรียนเลยนะคะเพราะอาจารย์อาจจะไม่มีเวลาพอแต่อาจารย์สามารถดึงเนื้อหาบางส่วนแล้วก็มาปรับเป็นบทเรียนของตัวเองเสริมเข้าไปค่ะ <chuckles>
อืม ครับ อาครับ อืม ครับ ครับ อืม แหม พอ พอฟังดูแล้วนะครับ กระทรวงศึกษาธิการก็มีการกำหนดนะ กำหนดหลักนะ หลักใหญ่
ค่ะ
ๆ ให้ แล้วก็ครูก็พัฒนาบทเรียนของตัวเองนะครับ งั้นก็
ค่ะ
assignment ให้ลูกศิษย์เนี่ยไปอ่านหนังสือนอกเวลาอะไรก็ได้ใช่ไหมครับ?
ได้ค่ะได้ค่ะเขาไม่ได้เคยกำหนดเลยว่าจะต้องทำตามหนึ่งสองสามสี่ห้านะว่าจะต้องสอนเรื่องนี้อะไรอย่างเงี้ยเขาเขาบอกกว้างๆค่ะที่เหลือน่ะแล้วแต่ว่าครูไปจัดทำเอง
ครับ อา
ค่ะ
ครับ ถ้าพูดถึงหลักสูตรนี้นะครับ วัตถุประสงค์จริงๆ อยากให้ผู้เข้ารับการอบรมทราบอะไรบ้าง
ค่ะ ก็คือเป้าหมายเลยนะคะ สุดท้ายเนี่ยเรียนอยากให้ครูผู้สอนภาษาอังกฤษเนี่ยสามารถพัฒนาบทเรียนของตัวเองได้ นะคะ ก็คือว่าแล้วแต่อาจารย์จะสอนทักษะอะไรก็ได้อะนะคะแต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ย
ครับ ครับ
อาจารย์อาจจะได้ บทเรียนคือเรียกว่า เสร็จสิ้นการฝึกอบรมครั้งนี้ค่ะเรียนอยากให้อาจารย์ได้เป็นชิ้นงานหนึ่งชิ้นเลยว่าเป็นหนึ่งบทเรียนของอาจารย์นะที่จะเอาไปใช้สอนแต่จะเป็นทักษะอะไรนั้นแล้วแต่ที่อาจารย์จะเลือกนะคะ
อา ครับ อ๋อครับ แหมฟังที่อาจารย์อารีรักษ์พูดเนี่ย แสดงว่าผู้เข้ารับการอบรมเนี่ยจะต้องมีกิจกรรมในห้องนะ
ค่ะ
หลักสูตรนี้จบแล้วจะต้องมีชิ้นงานกลับไป
ค่ะ
อ๋อ นะฮะ อ่ะ เริ่มน่าสนใจแล้ว อยากจะถามถึงเรื่องของรูปแบบนะฮะ รูปแบบที่วางไว้เป็นยังไงบ้างครับ
ค่ะ ก็จะมีเรื่องของการบรรยายนะคะ เอ่อ อันนี้เราจะให้พื้นฐานนะคะ บรรยายเนี่ยเราจะให้พื้นฐานความรู้ เอ่อ เอ่อ เกี่ยวกับเรื่องของ อย่างเช่นถ้าอาจารย์จะ เอ่อ จะสอนทักษะ ทัก ทักษะหนึ่ง
ครับ
อะไรบ้างที่อาจารย์จะรู้ ที่ ที่มีความจำเป็นจะต้องรู้นะคะ อย่างเช่นอาจารย์ไปหยิบบทเรียนมาละ
ฮะ
ทักษะการอ่าน อาจารย์จะต้องรู้ว่า อะไร คือเนื้อหาอะไรเนื้อหาทางภาษาที่อาจารย์จะต้องสอน
อา ครับ
ในบทเรียนนั้น ซึ่ง ซึ่งบางครั้งเนี่ยอาจารย์หลายๆท่านเนี่ยวิเคราะห์ไม่ออกนะคะ เพราะเนื่องจากว่าเรามักจะใช้หนังสือแบบเรียนสำเร็จรูปที่เขาจัดมาให้แล้วใช่ไหมคะแต่ทีนี้พอเราจะทำบทเรียนของเราเองเนี่ย
อืม ครับ ฮะ
เราต้องรู้ว่าหยิบ เนื้อหาขึ้นมาหนึ่งอย่างเนี่ยหนึ่งชิ้นเนี่ย แล้วเราจะสอนเด็ก เราต้องรู้ว่าเนื้อหาทางภาษาที่ซ่อนอยู่ในนั้นที่ถือว่าเป็นหัวใจหลักหรือสาระหลักหลักของการสอนเนี่ยมันคืออะไรนะคะ เพราะนั้นผู้เข้าอบรมเนี่ยก็จะต้องจะต้องเริ่มจากการวิเคราะห์เนื้อหาสาระ
อืม ครับ
นะคะ ทีนี้เนื้อหาสาระเมื่อรู้แล้ว เวลาเราสอนเราไม่ใช่ไปบอกเนื้อหาสาระเขาถูกไหมคะ
ครับ อา
มันก็ต้องผ่านกิจกรรมใช่ไหมคะเพราะนั้นเราก็จะให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องของกิจกรรมค่ะ
ครับ
ว่าเรามีเนื้อหาเรื่องนี้แล้วนะ เราจะสอนเรื่องนี้ แต่มันมีกิจกรรมอะไรบ้างล่ะ ที่เราจะมาใช้
อืม
เป็นสื่อนะคะใช้กิจกรรมเป็นสื่อในการที่จะจัดการเรียนการสอนให้เนื้อหาเนี่ยเด็กเขาเข้าใจเนื้อหานี่
ครับ
เพราะนั้นเราก็จะมาทำความรู้จักกับกิจกรรมต่างๆนะคะ ที่ ครูเขาสามารถนำมาใช้ได้ เมื่อรู้เรื่องของกิจกรรมก็ต้องรู้เรื่องของการวัดผลและประเมินผลนะคะ
ครับ
และสุดท้ายก็ต้องรู้จักว่าเวลาที่มาจัดบทเรียนแล้วเนี่ยรูปร่างหน้าตาของบทเรียนเราเนี่ยมันจะเป็นยังไง นะคะซึ่งถ้าอาจารย์ก็ก็อาจจะต้องออกแบบของตัวเองโดยอาจจะไปดูแบบหนังสือแบบเรียนแต่ละเล่มนะคะว่าเอ๊ะเขาจัดหน้าอย่างเงี้ยนะคะจัดเรียงเนื้อหาอ่ะมีมีเนื้อหาทางภาษานำก่อนแล้วก็มีตัวมีตัวอ่าอะไรนะคะมีรูปภาพนะคะมีสื่อที่จะใช้อะไรอย่างเงี้ยค่ะอาจารย์ต้องมาออกแบบเองจะใช้ตัวหนังสือขนาดไหนวางอยู่ตรงไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ก็คิดว่าเป็นงานที่น่าสนุกสำหรับครูนะคะที่จะเห็นรูปร่างหน้าตาของบทเรียนของตัวเองค่ะ
อืม ครับ ครับ อืม อืม แหม น่าสนใจนะครับ อ่าทีนี้
ค่ะ
เอ่อ ทราบว่ามีการอบรม สอง วันนะ สำหรับหลักสูตรนี้อยากให้อาจารย์อารีรักษ์ช่วยไล่เรียงกันหน่อยนะครับ
ค่ะ
ไล่เรียงว่าวิทยากรท่านไหนท่านจะถ่ายทอดอะไรนะครับ
ค่ะ ค่ะเนื่องจากอันนี้เป็นการอบรมระยะสั้นนะนะคะก็เรียนจะเป็นวิทยากรตลอดการฝึกอบรมนะคะท่านเดียวเลย
ครับ อ๋อ ครับ <laughs>
เพราะว่า เนื่องจากว่าหนึ่งผู้เข้าอบรมเนี่ยเราก็จำกัดไว้แค่ยี่สิบคนนะคะเพราะว่าเนื่องจากว่าหลังจากอาจารย์ผลิตชิ้นงานเนี่ยค่ะนะคะเรียนจะต้องเป็นผู้ให้ข้อเสนอแนะกับท่านอาจารย์เพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะในสองวันเนี่ยเรียนจะเป็นวิทยากรทั้งบรรยายทั้งให้ข้อเสนอแนะอาจารย์นะคะในการที่อาจารย์ฝึกปฏิบัติค่ะค่ะ
ครับ อ๋อ นะฮะ แล้วจะมีการ อ่า ทำงานกลุ่มกันยังไงครับ หรือว่าจะต้องเตรียมตัวล่วงหน้าบ้างไหม?
สิ่งสำคัญนะคะถ้าอาจารย์ท่านไหนจะเข้าอบรมวันนี้นะคะเรียน
ครับ
อยากให้อาจารย์นำคอมพิวเตอร์ของอาจารย์มาด้วยค่ะโน้ตบุ๊กนะคะเพราะว่าเวลาที่เราออกแบบหรือแม้กระทั่งหาเนื้อหาเนี่ยค่ะ
อ๋อครับ ครับ
เนื้อหาที่เราจะมาใช้ในการสอนเนี่ยนะคะอาจารย์อาจจะต้อง search จากอินเทอร์เน็ตนะคะสมมุติว่าอาจารย์จะสอนเอ่ออ่านข่าวภาษาอังกฤษนะคะนะคะอาจารย์ก็จะต้องหาตัวตัวสื่อนะคะที่จะมาใช้ใช้ในการพัฒนาบทเรียนของอาจารย์อาจารย์อาจจะใช้ถ้าอาจารย์อ่านก็สมมุติอ่านข่าวอ่านนิทานอาจารย์ก็อาจจะต้อง
อืม ครับ ครับ
search หาข้อมูลใช่ไหมคะอาจารย์คงไม่ต้องแต่งเองนะคะเพราะว่าถ้าแต่งเองมันเป็นอีกเรื่องหนึ่ง
อืม <laughs> ใช่อีกเรื่องหนึ่ง
ใช่ค่ะซึ่งจะต้องใช้เวลามากเพราะนั้นหรือว่าถ้าอาจารย์จะจะสอนทักษะการฟังอาจารย์ก็อาจจะต้องไป
อา ครับ ครับ
search หาว่ามันมีอะไรวิดีโออะไรบ้างที่เกี่ยวกับการฟังนะคะที่จะอาจารย์จะดึงมาใช้นะคะเพราะนั้นเนี่ยสำคัญเลยอาจารย์ต้องต้องนำนะคะคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กของอาจารย์มาด้วย
ครับ อืม อา ชัดเจนเลยนะครับว่า
ค่ะ ค่ะ
คอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กนะเป็นเครื่องมือที่สำคัญนะของการอบรมในครั้งนี้นะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะ
อ่า แล้วถ้าพูดถึงใน ใน ในเรื่องของการที่ เอ่อ อบรมเสร็จแล้วเนี่ย ถ้าเป็นสไตล์ของ มสธ. เนี่ย มักจะมีการประเมินผลนะครับ
ค่ะ ค่ะ
การประเมินเป็นยังไงบ้างครับ?
ค่ะเราประเมินตามสภาพจริงเลยค่ะนะคะก็คือถ้าท่านในส่วนของการบรรยายเนี่ยเรามีการซักถามตอบอันนี้เราก็จะแบบไม่เป็นทางการนะคะเราก็ประเมินความเข้าใจของอาจารย์ในส่วนนี้นะคะอีกส่วนหนึ่งคือเราจะประเมินตามสภาพจริงก็คือตัวชิ้นงานของอาจารย์เลยค่ะ
ครับ อ๋อ
นะคะว่าสุดท้ายเนี่ยอาจารย์สามารถผลิตชิ้นงานได้หรือไม่นะคะถ้าอาจารย์ จบการอบรมสองวันเนี่ยอาจารย์มีหนึ่งบทเรียนกลับไป ใช้ที่โรงเรียนเนี่ยก็ถือว่าประสบความสำเร็จแล้วนะคะผ่านถือว่าผ่านการอบรมครั้งนี้ค่ะ
อ๋อนะฮะ
ค่ะ
อ่า ถ้าพูดตามประสบการณ์ของอาจารย์ เอ่อ อยากจะถามนะครับว่า จริงๆแล้วคนที่มาปรึกษาขอคำแนะนำเนี่ยฮะ มักจะถามในเรื่องของกิจกรรมเกี่ยวกับทักษะอะไรฮะเป็นส่วนใหญ่
ก็อาจารย์เขามักจะมีปัญหาทุกทักษะอะนะคะ
อ๋อ เหรอ
ใช่ค่ะเพราะว่าคือหนึ่งเราต้องเข้าใจนะคะว่าอาจารย์ที่สอนตามโรงเรียนโดยทั่วไปอะอาจารย์ก็ก็สอนโดยตามหนังสือที่ที่ใช้อยู่อะนะคะ
ครับ
มันก็จะมีข้อจำกัดใช่ไหมคะที่บางทีเนี่ยใช้ไปแล้วมันก็ไม่ไม่มีประสิทธิภาพเท่าที่ควรบทเรียนไม่สนุกสนาน
อืม ครับ
อาจารย์ส่วนใหญ่เนี่ยอาจารย์มักจะถามว่ามีกิจกรรมอะไรบ้างอาจารย์อยากจะได้ความรู้เกี่ยวกับกิจกรรมการสอนเนี่ยนะคะ
ครับ
ที่จะสอนยังไงแล้วให้มันรู้สึกเป็นสิ่งแปลกใหม่สำหรับเด็กบ้างอะค่ะเพราะบางทีเนี่ยเราจะรู้สึกว่าถ้าครูอะค่ะถ้าถ้าไม่เตรียมตัวหรือว่าไม่สร้างกิจกรรมที่มันหลากหลายอะนะคะ
ครับ
พอเข้าห้องเรียนเนี่ยมันจะไม่น่าตื่นเต้นและเด็กจะเดาได้เลยนะคะเข้าห้องเรียนมาปุ๊บครูเข้ามานะ
อืม
เอ่อหัวหน้าก็จะบอก good morning ใช่ไหมคะแล้วก็เด็กก็จะพูด good morning teacher how are you I'm fine thank you and you
ครับ
เสร็จแล้วเปิดหนังสือไปหน้าอะไรต่ออะไรอย่างเงี้ยนี่คือการสอนที่ที่เป็น pattern ถามว่าถ้าถ้าครูเข้าห้องเรียนมาแล้วก็ทักทายอย่างนี้เป็น
อืม
pattern เสร็จแล้วเปิดหนังสืออ่านหนังสือทำแบบฝึกหัดอาจารย์จะรู้สึกยังไงคะ
โอ้ จำเจนะ
ใช่ไหมคะ <laughs> เนี่ยแหละค่ะก็เลยก็เลยว่าครูส่วนใหญ่มักจะถามอย่างนี้ค่ะว่าเขาอยากได้เอ่อวิธีการสอนกิจกรรมการสอนเทคนิคการสอนที่มันแปลกใหม่
<laughs> อ๋อ ๆ ครับ อืม แปลกใหม่
ค่ะที่เขาจะไปใช้เสริมที่เขาใช้ใช้อยู่อะนะคะ
อ๋อ นะครับ
ค่ะ
เดี๋ยวนี้ขนาดครูผู้สอนนี่ต้องทำคลิปสอนเลยไหมครับ?
<laughs> ก็
<laughs>
คือคือครูอะนะคะถ้าถ้าสมมุติว่าเป็นครูที่ใส่ใจนะคะเขาก็พยายามทุกทางอะค่ะที่ที่จะช่วยสร้างความอ่าอะไรความสนใจให้กับผู้เรียนนะคะและโดยเฉพาะอย่างยิ่งปัจจุบันเนี่ยมันมีสื่อเทคโนโลยีเข้ามาใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเนี่ยครูสามารถใช้ได้ตลอดค่ะอย่างสมัยที่ฉันสอนอยู่ในอ่าเป็นคลาสอะนะคะก็สอนอ่านเนี่ยค่ะ
ครับ อืม ครับ ครับ
มีการให้เด็กดูวิดีโอนะคะจาก YouTube เนี่ยแหละค่ะนะคะเพื่อเอามาเป็นสื่อให้เขาเกิดความสนใจแล้วก็เป็นประเด็นที่จะนำไปสู่การเรียนการสอนนะคะเช่นอาจจะมีการพูดคุยกันก่อนอย่างเงี้ยแต่สื่ออันนี้ไม่ใช่ไม่ใช่สื่อประเภทไอไม่ใช่เรื่องอะไรก็ได้นะคะ
อืม ครับ ครับ
ครูต้องเลือกด้วยว่ามันมันสอดคล้องกับเนื้อหาที่สอนไม่ใช่แบบ
อ๋อต้องเลือกนะ อา
just เอามาสนุกสนานอย่างเงี้ยไม่ใช่ค่ะ
ครับ อ๋อ ต้องสนุกสนานมีสาระนะ
ค่ะ ใช่ใช่ค่ะ
อ่าอย่างที่ ที่อาจารย์อารีรักษ์พูดให้ข้อคิดก็คือ เอ่อ สื่อเนี่ยเราหาได้นะจากยูทูบก็เป็นช่องทางหนึ่ง
โอ้ YouTube เนี่ยเป็นสื่อที่ที่มีประโยชน์มากนะคะแต่เอาเราอาจจะต้องเลือกนะคะเรียนเนี่ยเคยเนี่ยแค่หนึ่งบทเรียนเนี่ยแล้วเพื่อเลือกหาสื่อจาก
ครับ
YouTube เนี่ยนะคะว่าจะให้เด็กฝึกทักษะการฟังด้วยไงคะแต่ฟังนั้นมันต้องสอดคล้องกับเนื้อเรื่องที่เราจะสอนอ่านด้วยใช่ไหมคะบางทีเป็นวันนะคะกว่าจะเลือกได้เนี่ยเพราะมันไม่ใช่เลือกง่ายๆคือหนึ่งต้องสอดคล้องกัน
ครับ อืม ครับ
สองเวลาที่เขาพูดอะค่ะมันช้ามันเร็วไปหรือเปล่าสำหรับเด็กของเราหรือว่าเสียงคุณภาพของเสียงในวิดีโอนะนะคะมันชัดหรือเปล่าเพราะฉะนั้นตัวเราเองเนี่ยค่ะคนเป็นครูเนี่ยต้องนั่งฟังตลอดอะค่ะ
อืม ครับ อืม ครับ
แล้วก็มาพิจารณาว่าอันเนี้ยมันเหมาะหรือยังมันไม่ใช่ว่าไปเจออะไรแล้วก็เลือกมานะคะมันก็ต้องมีเกณฑ์ในการเลือก
อืม ครับ ต้องมีเกณฑ์ ต้องพิจารณาเลือกสรรที่ดีนะครับ
ค่ะ
เพื่อมาถ่ายทอดให้กับลูกศิษย์นะครับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อ่า เราคุยกันเมื่อตอนต้นแล้วว่า สอง วันรับจำนวน ยี่สิบ ท่านนะครับจัดกันที่ไหนครับ
ค่ะ
มีค่าใช้จ่ายเท่าไรครับ
ค่ะเราก็จัดกันที่มสธเนี่ยนะคะนะถ้าอาจารย์ผู้สนใจนะคะสามารถสมัครมาได้นะคะที่หน้าเว็บของศึกษาศาสตร์นะคะจะมีใบสมัครให้อาจารย์นะคะอาจารย์ก็สมัครมาได้แล้วค่าใช้จ่ายถูกมากค่ะคิดว่าคงไม่มีถูกกว่านี้อีกแล้วนะคะเพียงสองวันเพียง
ครับ
หนึ่งพัน บาทค่ะ
โอ้โฮ คุ้มค่ามาก ๆ
ค่ะ
<chuckles> หนึ่งพัน บาทนะครับ ก็คือจริง ๆ แล้วรวมน่าจะเป็นเอกสารเอย ของว่างเอย
ใช่ค่ะใช่ค่ะคือคืออัตราเนี้ยถือว่าเป็นจุดที่ต่ำสุดแล้วที่เราคำนวณนะคะ
<laughs> คำนวณจุดคุ้มทุนเหมือนกันนะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
อ๋อครับ ครับ คุ้มค่ามากนะครับ น่าสนใจนะครับ อา พอจบหลักสูตรนี้ไปแล้วเนี่ยครับ เราจะนำความรู้ไปประยุกต์ใช้กับการเรียนการสอนในแง่ไหนได้บ้าง
คือเรียนหวังว่าอาจารย์เนี่ยจะสามารถพัฒนาบทเรียนของตัวเองได้มากขึ้นน่ะนะคะ
ครับ
เอ่อซึ่งซึ่งถ้าอย่างน้อยที่สุดเนี่ยอาจารย์อาจจะพัฒนาบทเรียนเนี่ยในลักษณะที่เล็กๆน้อยๆมาสอดแทรกเช่นหนึ่งบทสองบทแต่ถ้าอาจารย์ท่านไหนเนี่ยมีความสนใจแล้วก็มีเวลาเนี่ยอาจารย์สามารถพัฒนาบทเรียนเนี่ยให้กลายเป็นหนังสือเรียนของตัวเองได้เลยนะคะ คือจากที่บทเดียวใช่ไหมคะอาจารย์อาจจะพัฒนาเป็นหลายๆบทแล้วใช้สอนในหนึ่งรายวิชาเลยค่ะ
ครับ
เช่นอาจจะเป็นในรายวิชาเพิ่มเติมนะคะ สมมุติอาจารย์จะจะพัฒนาทักษะฟังพูดเนี่ยค่ะ
ครับ
อาจารย์สามารถพัฒนาหนังเป็นหนังสือแบบเรียนของอาจารย์เลยที่ใช้ทักษะฟังพูดนะคะ
อืม ครับ
ในการสอนทักษะฟังพูดอาจารย์สามารถพัฒนาได้อย่างนี้เลยค่ะ เป็นเล่มเลยแล้วก็ใช้ตลอดทั้งเทอมได้เลย ซึ่งเน้นหวังว่าอย่างนั้นนะคะ เพราะว่า เอ่อเรียนพบว่าครูภาษาอังกฤษส่วนใหญ่จะจะไม่ทำ ผลงานวิชาการด้านนี้ ซึ่งแต่ก่อนเนี่ยเรียนเคยเป็นผู้ประเมินผลงานของอาจารย์นะนะคะ
ครับ
เชื่อไหมคะมีมีงานประเภทแบบอบรม ซี เอ ไอ อะนะคะชุดเรียนจาก
อา
ซี เอ ไอ เนี่ยเยอะมากค่ะ
ครับ
แต่ไม่มีอาจารย์ท่านไหนเลยที่ผลิตเราอาจจะเรียกว่าเอกสารประกอบการเรียนการสอนนะคะ ในลักษณะคล้ายๆหนังสือแบบเรียนแบบเนี้ยไม่มีท่านใดผลิตเลยค่ะ
อืม ครับ
เรียนก็เลยอยากให้อาจารย์ภาษาอังกฤษเนี่ยนะคะได้ได้ผลิตบทเรียนที่ที่เป็นของตัวเองสำหรับใช้กับเด็กในในชั้นเรียนของตัวเองในพื้นที่ของตัวเอง และอาจารย์จะพบว่าอาจารย์ได้สื่อ ชิ้นหนึ่งที่ที่จะช่วยทำให้การเรียนการสอนของอาจารย์มีความน่าสนใจมากยิ่งขึ้น
โอ้โฮ นะครับ ก็เป็นข้อคิดที่ดีทีเดียวนะครับอ่า
ค่ะ ค่ะ
ถ้าหากว่ามีคนสนใจมาก ๆ เลยนะครับ เคยมีการจัดแบบ in-house บ้างไหมครับ?
ก็เอ่ออันนี้ต้องต้องเรายังไม่เคยอะนะคะเพราะว่าเนื่องจากเอ่อวิชาเอกภาษาอังกฤษของศึกษาศาสตร์เราเนี่ยเราเพิ่งเปิดมาไม่กี่ปี
ครับ ครับ
นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยอันอันนี้จะเป็นครั้งแรกที่ที่เราเนี่ยได้ได้เปิดฝึกอบรมในลักษณะนี้นะคะแต่แต่ถ้าเสียงตอบรับดีนะคะต่อไปเราก็จะจะจัดหลักสูตรมาบริการอยู่เรื่อยๆนะคะตามความสนใจของเอ่ออาจารย์ภาษาอังกฤษนะคะคือคืออันนี้เราเราแค่ลองเฉยๆนะคะว่าเราคิดว่าตรงนี้เป็นสิ่งที่เป็นหัวข้อที่น่าสนใจอะค่ะ
ครับ
แต่ถ้าอาจารย์มาอบรมแล้วอาจารย์สนใจนะคะหรือว่าอาจารย์ท่านอื่นที่ที่มาดูรายการของเราในวันนี้นะคะสนใจอาจารย์ก็สามารถติดต่อมาที่สาขาวิชาได้นะคะแจ้งหัวข้อที่อาจารย์สนใจไว้ได้นะคะเพื่อที่เราจะได้พัฒนาหลักสูตรแล้วก็จัดฝึกอบรมต่อไปค่ะ
อา นะ แล้วก็มีบุคลากรพร้อมนะครับอ่า
ค่ะ
ที่จะให้บริการ เอาละครับก็ได้สาระข้อมูลมากมายทีเดียวสำหรับวันนี้ครับ
ค่ะ ค่ะ
ท่านผู้ชมครับ ทั้งหมดนี้ก็คือเรื่องราวดีๆที่นำมาฝากวันนี้นะครับ หากท่านผู้ชมสนใจหลักสูตรดีๆหลักสูตรนี้ก็อย่าลืมติดต่อไปตามที่อยู่ที่ปรากฏหน้าจอนี้นะครับ วันนี้ทางรายการต้องขอขอบพระคุณผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์อารีรักษ์มีแจ้งที่ให้เกียรติมาร่วมรายการต้องขอขอบพระคุณและสวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีค่ะ